สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 10 กรกฎาคม 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรายังคิดว่าตลาดจะเหงาๆ คล้ายๆเมื่อวานนะคะ อาจจะมีความผันผวนทั้งในแดนบวกแดนลบนะคะ การย่อตัวเนี่ยมีโอกาสจากเรื่องของ แรงกดดันจากสถานการณ์โควิด -19 ในต่างประเทศนะคะ น่าจะเป็นปัจจัยหลักที่ครอบงำการฟื้นตัวของตลาด คือถ้าดีดตัวขึ้นมาก็จะมีอัพไซด์ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่นะคะ วันนี้เราเลยให้ 1,375 นะคะ ในขณะที่ในส่วนของปัจจัยภายในประเทศเนี่ยมีภาพเรื่องของความไม่แน่นอนทางด้านการเมืองเข้ามาแทรกนะคะ หลังจากเมื่อวานนี้เนี่ย กลุ่มผู้ก่อตั้งพรรคพลังประชารัฐซึ่งเป็นแกนนำรัฐบาลอยู่ตอนนี้เนี่ยทั้ง4ท่านเนี่ยประกาศลาออกยุติบทบาทจากตัวพรรคนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสะท้อนภาพได้แน่นอนว่า3ใน4เนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสำคัญนะคะ โดยเฉพาะยิ่งคุณอุตมะนะคะที่เป็นว่าการกระทรวงการคลังนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพเรื่องของความไม่ชัดเจนเนี่ยจะเกิดขึ้นในแง่ของทีมเศรษฐกิจ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่จับตามองค่อนข้างมากนะคะ ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยจะมีการปรับตัวครม.อย่างไรนะคะข่าวออกมาก็คือกำลังอยู่ระหว่างการทาบทามบุคคลภายนอกให้มาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจชุดใหม่นะคะ ซึ่ง ก็คงต้องจับตารอดูนะคะ แต่ในระหว่างการจับตารอดูผลกระทบเอฟเฟกต์เล็กๆที่เกิดขึ้นก็คือเรื่องของครม.เศรษฐกิจนะคะ ที่ปกติจะมีการประชุมนะคะ อย่างรอบสัปดาห์นี้กำหนดวันประชุมวันนี้ ก็จะต้องถูกเลื่อนออกไปก่อนนะคะ ก็คิดว่าคงจะมีการปรับเปลี่ยน บุคคลสำคัญนะคะ ในทีมเศรษฐกิจนะคะ แล้วก็ในส่วนของหัวหน้าทีมเนี่ยดร.สมคิดไม่ได้อยู่ในกลุ่มนี้ด้วย แต่ก็ถือว่าเป็นที่จับตานะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างจะอยู่ใกล้ชิดกันค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คิดว่าอาจจะต้องออกไปด้วยหรือเปล่านะคะ ตรงนี้ก็ถือว่ามีผลกระทบนะคะ ต่อภาพเอาลุกข้างหน้านะคะ ว่า ตัว นโยบายทางเศรษฐกิจของชุดใหม่ที่เข้ามาเนี่ยจะมีความต่อเนื่องกับนโยบายเดิมหรือเปล่านะคะ โดยเฉพาะยิ่งถ้า พิจารณาดูตัว บุคคลที่ลาออกในรอบนี้เนี่ย ที่นั่งอยู่ในส่วนของคุณอุตมะไม่ว่าจะเป็นคุณอุตมะหรือว่าคุณสนธิรัตน์หรือว่าคุณสุวิทย์เนี่ยค่อนข้างมีบทบาทเยอะแล้วก็ต่อเนื่องในรอบหลายๆปีที่ผ่านมานะคะ อยู่ในส่วนของคณะรัฐบาลนะคะ แล้วก็ เป็นผู้กำลังหลักในการผลักดันตัวโครงการระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกนะคะ คือตัว EEC ด้วยนะคะ ก็ถือว่ามีความสำคัญต่อเอาลุกที่เราจะมองว่าความต่อเนื่องของนโยบายตรงนี้เนี่ยจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า แล้วก็ในส่วนของวิกฤต เศรษฐกิจที่เกิดจากการแพร่ระบาดของตัวไวรัสโควิด -19 นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือว่าทุกคนยังคงต้องการเรื่องของความต่อเนื่องในเรื่องของนโยบายในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ ไม่อยากให้มีการลอยเชื่อมต่อหรือว่าการสะดุดตัวลง ตรงนี้ก็คือน่าจับตามองค่อนข้างเยอะนะคะสำหรับความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นจากเรื่องของการเมืองภายในนะคะ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าอาจจะมีดาวไซด์อยู่นะคะ เราก็ให้ 1,350 จุดนะคะเป็นแนวรับสำหรับวันนี้นะคะซึ่ง ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตลาดหุ้นมีการดีดตัวมีแนวโน้มที่เป็นขาขึ้นค่อนข้างที่จะแข็งแรงหลังจากที่ลงไปลึกๆในช่วงเดือนมีนาคมเนี่ยฟื้นตัวขึ้นมาก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะคะ การย่อตัวในรอบนี้ถ้าเกิดขึ้นในระหว่างทางเนี่ยถ้ายังสามารถตีกลับขึ้นมายืน 1,360 จุดได้ถือว่ายังไม่เสียทรงแนวโน้มขาขึ้นไปได้แต่ถ้าลงไปเนี่ยต่ำกว่านั้นแล้วไม่สามารถกลับมายืน 1,360 จุดได้ก็น่าระวังสำหรับการย่อตัวลงแรงกว่าที่คาดนะคะสำหรับรอบใหม่ซึ่งตัวปัจจัยต่างๆคงต้องรออัปเดตเพราะความไม่แน่นอนค่อนข้างที่จะเยอะนะคะ สถานการณ์โควิด -19 ข้างนอกเนี่ยถือว่าเป็นแรงกดดันเยอะไม่ว่าจะเป็นฮ่องกงญี่ปุ่นหรือว่าสหรัฐเองเนี่ยก็มีเรื่องของผู้ติดเชื้อที่เพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะคะส่วนปัจจัยภายในของเราที่เคยมองว่าค่อนข้างดีจากตัวมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ออกมาต่อเนื่องของทางภาครัฐโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยก็อาจจะต้องชะลอไปก่อนจากสถานการณ์โควิดข้างนอกที่จะดูค่อนข้างแย่ Travel Bubble เนี่ยก็ถูกเลื่อนออกไปนะคะเพราะฉะนั้นก็ถือว่า ประเด็นบวกเนี่ยดูจะอ่อนกำลังลงประเด็นลบเนี่ยยังถึงแม้ยังไม่ได้แบบรุนแรงจากภายในประเทศเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าน่าระวังมากขึ้นความไม่แน่นอนมีมากขึ้นความเสี่ยงทางลงก็อาจจะมีอยู่มากถ้ากลับมายืนเหนือ 1,360 ไม่ได้เพราะนักลงทุนที่เก็งกำไรก็ต้องมีความระมัดระวังเป็นพิเศษในช่วงนี้เรายังมอง domestic play หรือว่า defensive play น่าจะมีความได้เปรียบเหมือนเดิมนะคะหุ้น ที่อยู่ในพอร์ตโมเดลของเราวันนี้นะคะมี BDMS แล้วก็ตัว TKN ที่ยังคงถือเอาไว้นะคะมีธีมหุ้นเพิ่มเข้ามา1อันก็คือหุ้นรอรับเรื่องของงบประมาณงบ กำไรในปีในไตรมาส2นะคะที่คาดว่าจะออกมาดีนะคะเดี๋ยวจะมีอัปเดตเข้ามาเพิ่มเติมเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็จะมีคาดการณ์จากนักวิเคราะห์นะคะก็จะมี CBG GPSC นะคะ Gulf PRM Singer TACC แล้วก็ TMB นะคะซึ่งจะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มแรกที่จะประกาศงบออกมาในช่วงนี้นะคะในช่วงสัปดาห์หน้านะคะก็คิดว่า จะเป็นอีกธีมหนึ่งที่รอรับในช่วงนี้อยู่นะคะTechnical Pick นะคะวันนี้3ตัวนะคะเป็นเก็งกำไรทางด้านซื้อ2ตัวนะคะคือ TOA แล้วก็ TU นะคะส่วน Centel เราแนะนำขายนะคะ
ค่ะ มาต่อที่ Earning Preview ของ Com7 นะคะ ก็ทางฝ่ายก็ประเมินในส่วนของกำไรสุทธิไตรมาส 2 ปี 63 นะคะ อยู่ที่ 142 ล้านบาทนะคะ แต่หากไม่รวมผลกระทบจากค่าใช้จ่ายผลประโยชน์พนักงานที่เกิดขึ้น 14 ล้านเมื่อช่วงของไตรมาส 2 ปีที่แล้ว แล้วก็กำไรจากการซื้อธุรกิจที่เกิดขึ้นในช่วงของไตรมาส 1 ปีนี้นะคะ ก็พบว่ากำไรปกติของ 2Q63 เนี่ยปรับตัวลดลง 53.5% year on year แล้วก็ 43.4% Q on Q ค่ะกำไรที่ลดลงหลักๆก็เป็นผลมาจากโควิดนะคะที่ส่งผลต่อยอดขายหน้าร้านนะคะซึ่งเป็นช่องทางขายหลักของบริษัทลดลงขณะที่ช่องทางขายอื่นๆโดยเฉพาะช่องทางออนไลน์นะคะถึงแม้จะเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญนะคะแต่ด้วยสัดส่วนรายได้ที่ยังน้อยนะคะ ก็ยังไม่สามารถที่จะชดเชยในส่วนของรายได้จากยอดขายหน้าร้านได้นะคะเบื้องต้นทางฝ่ายก็คาดว่ายอดขายของไตรมาส 2 จะปรับตัวลดลง 22% year on year แล้วก็ 25.8% Q on Q ค่ะ แม้ทางฝ่ายนะคะจะปรับประมาณการกำไรปี 63 นะคะเพิ่มขึ้นเป็น 1,047 ล้านบาทนะคะจากเดิมที่เรา conservative แล้วก็กังวลเรื่องผลกระทบของโควิดนะคะที่ประเมินไว้อยู่ที่ 800 นะคะโดยตรงนี้เองเราก็สะท้อนถึงผลดำเนินงานของ Com7 นะคะที่กลับเข้าสู่ภาวะปกติได้เร็วกว่าที่คาดนะคะซึ่งจะช่วยหนุนยอดขายของช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยเติบโตกลับมาเติบโตโดดเด่นกว่าช่วงของครึ่งปีแรกนะคะบวกกับมีแรงหนุนจากการ ขยายสาขานะคะซึ่งทางด้านบริษัทก็มีแผนที่จะเตรียมเปิด 80-100 สาขาในช่วงครึ่งหลังนะคะแล้วก็สินค้าใหม่ๆที่คาดจะเปิดตัวในช่วงของไตรมาส 4 นะคะอย่าง iPhone 12 นะคะแต่ด้วยราคาหุ้นปัจจุบันที่คาดตลาดก็รับรู้ปัจจัยบวกข้างต้นแล้วนะคะแล้วก็สูงกว่าราคาพื้นฐานที่ทางฝ่ายประเมินนะคะสำหรับปี 64 อยู่ที่ 28.75 สตางค์นะคะก็ยังคงคำแนะนำขายค่ะ
ต่อที่ KTC นะครับเราคาดว่า KTC จะมีกำไรไตรมาส 2 นะครับอยู่ที่ 1,100 ล้านนะครับ ลดลง 16.7% year on year แล้วก็ 32.9% Q on Q เนื่องจากสินเชื่อที่ชะลอตัวนะครับซึ่งจะทำให้รายได้ดอกเบี้ยแล้วก็รายได้ค่าธรรมเนียมลดต่ำลง นอกจากนี้ยังคาดว่าการตั้งสำรองจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับจากผลกระทบจากโควิด -19 นะครับ ผลจากการปิดเมืองนะครับเนื่องจากโควิด -19 นะครับทำให้คาดว่าการใช้จ่ายผ่านบัตรเครดิตนั้นจะลดน้อยลงนะครับส่งผลต่อสินเชื่อบัตรเครดิต ถึงแม้ว่าจะคาดว่าสินเชื่อส่วนบุคคลอาจจะเพิ่มสูงขึ้นนะครับแต่ไม่น่าจะเพียงพอที่จะชดเชยสินเชื่อบัตรเครดิตได้ นอกจากนี้ยังคาดว่า NPL นะครับน่าจะเพิ่มสูงขึ้นด้วยนะครับจากไตรมาสก่อนที่มีอยู่ที่ 4% ผลกระทบจากมาตรการลดอัตราดอกเบี้ยสินเชื่อรายย่อยของธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับทำให้ทางฝ่ายปรับลดประมาณการกำไรปี 63 KTC นะครับ ลงเหลือ 5,200 ล้านนะครับลดลง 5.9% year on year จากเดิมที่คาดไว้ที่ 6,000 ล้านนะครับและทำให้ราคาพื้นฐานปรับลดลงด้วยนะครับเหลือ 36 บาท ยังมีอัพไซด์อยู่พอสมควรนะครับ นอกจากนี้ราคาหุ้นของ KTC ในปัจจุบันซื้อขายกันที่ PE เพียง 14 เท่านะครับต่ำกว่าค่าเฉลี่ยนะครับ ในอดีตนะครับยังคงแนะนำซื้อนะครับสำหรับ KTC
ปูนซีเมนต์ไทยนะครับก็เมื่อวานนี้ก็มี เหมือนกับมีซูมนะครับมี meeting นิดหนึ่งนะครับเขาก็ ดูจากเทรนแล้ว Q2 น่าจะดีนะครับที่ดีเพราะว่าปิโตรเคมีกลับมานะครับ ปริมาณขายหนาแน่นนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วในช่วงก่อนหน้านี้เขาว่าจะปิดซ่อมบำรุงไตรมาส 2นะครับแต่เขาเลื่อนไป Q4 เพราะฉะนั้นเขามีการตุนสต็อกไว้ก็จะเอาสต็อกอันนั้นมาขาย นะครับก็ทำให้มีของขายมากขึ้นส่วนต่างราคาดีขึ้นนะครับว่าราคาวัตถุดิบหรือราคาน้ำมันลดลงนะครับ ทำให้ส่วนต่างราคาดีขึ้นผู้ต้นขาดทุนคงคลังก็น้อยลงส่วนวัสดุก่อสร้างนี่เป็นเรื่องแปลกๆนิดนึงนะครับพอปรากฏว่าในเดือนเมษาเนี่ยแม้ว่าจะมีโควิดนะครับ มีการล็อกดาวน์นะครับ แต่กลายเป็นว่ายอดขายนี่ค่อนข้างดีนะครับ ปูนซีเมนต์ก็ค่อนข้างดีอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงคนอยู่บ้านแล้วก็อยากซ่อมต่อเติมซ่อมแซมนะครับเลยมีความต้องการมากขึ้นหรือนะครับก่อนหน้านี้ไม่ได้ซื้อครับก็เลยมาซื้อในเดือนนี้เยอะๆนะครับแต่ภาพรวมทั้งปีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในส่วนของ การกิจกรรมการก่อสร้างภาคอสังหาริมทรัพย์ยังเป็นแรงกดดันอยู่นะครับแต่ไม่เป็นไรครับเขามีอีกธุรกิจหนึ่งคือธุรกิจกระดาษนะครับไตรมาสนี้ถ้าเทียบกับไตรมาส 2 ปีก่อนนู้นโตแน่นอนนะครับเพราะว่ามีรายได้พิเศษหรือรายได้เพิ่มเติมจากการเข้าไปซื้อกิจการที่อินโดนีเซียนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ย demand จากพวก ที่เป็นเรียกว่า อีคอมเมิร์ซนะครับก็ช่วยเขาดีเหมือนกันนะครับ ดูจากภาพรวมเนี่ยธุรกิจปิโตรเคมีเข้าใจว่าน่าจะเติบโตแข็งแกร่งกว่าที่เราคาดและตลาดคาดนะครับแต่ภาพรวมกำไรเนี่ยยังมองว่ามี shutdown Q4 นะครับ Q3 อาจจะต้องมีสะสมสต็อกนะครับเอาไว้ขายตอน shutdown เพราะฉะนั้นในเชิงของ volume Q3 Q4 อาจจะลดลงนะครับแต่ในธุรกิจอื่นๆมีอันเดียวที่ชูโรงได้ก็คือธุรกิจบรรจุภัณฑ์ภาพรวมกำไรปีนี้ต้องยอมรับว่าลดลงนะครับราคาหุ้นเนี่ยตอบรับระดับหนึ่งเหลืออีกนิดหน่อยนะครับก็พอจะ ซื้อได้ในระยะยาวเพราะเราคิดว่าหลังจากปีนี้แล้วปีหน้าสถานการณ์ก็น่าจะดีขึ้นนะครับราคาปิโตรเคมก็ไม่น่าจะต่ำๆแบบ Q1 นะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าแชะโอกาสที่จะเติบโตก็มีนะครับมองยาวๆก็แนะนำทยอยซื้อได้นะครับแล้วก็พอจะมีปันผลมองไว้14 บาทก็ไม่เร็วมากนักนะครับก็ 3-4% นะครับก็ยังแนะนำทยอยซื้อราคาพื้นฐานมองไว้ที่400 บาทนะครับ สำหรับตัวปูนใหญ่เนี่ยมีอีกประเด็นหนึ่งคือจะเอาลูกเข้าจดทะเบียนคือบริษัทกระดาษก็จะเป็นอีกลูกหนึ่งที่ ตลาดชอบเล่นหุ้นแม่ลูกนะครับก็ดูอยู่จากระยะยาวก็โอเคนะครับก็ยังเป็นหุ้นที่ทยอยสะสมได้ครับ สำหรับมุมมองตลาดประเด็นสำคัญวันนี้มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ